ถึงแม้จะเพิ่งได้ขึ้นพาดหัวข่าวกรณีค่อนข้างฉาวเรื่องใช้ความรุนแรงกับสาวคนรักที่เกาหลีใต้บ้านเกิด แต่ว่าคอนเสิร์ต 2014 KIM HYUN JOONG World Tour in Bangkok ที่ Thunder Dome Muang Thong Thani เมื่อค่ำวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็ไม่ได้ถูกเลื่อนหรือยกเลิกแถมยังอลังการงานสร้างด้วยโปรดักชั่นแสงสีเสียงพลุไฟแบบทุ่มทุนให้แสนจะตื่นตาตื่นใจท่ามกลางของขวัญและป้ายโปรเจกต์ข้อความให้กำลังใจอย่างล้นหลามจากเหล่าสาวกแฟนคลับของหนุ่มจุงจ๋าที่งานนี้ไม่ได้มีเฉพาะจากไทยเท่านั้นแต่ยังบินกันมาจากสิงคโปร์ มาเลเซีย จีนและไต้หวันอีกเพียบเพื่อตบเท้าแสดงตัวว่ารักคิมฮยอนจุงกันแล้วก็ไม่คิดจะทิ้งกันอย่างแน่นอนค่ะ
ก็อยากจะบอกคิมยอนจุงอะค่ะว่าถึงจะมีข่าวไม่ดีอะนะคะ ก็ขอให้ สู้ๆนะคะ แล้วก็ผลิตผลงานดีๆให้กับแฟนๆชาวไทยเยอะๆค่ะ เพราะว่าเราชื่นชอบเขาที่ผลงานนะคะ คือเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวค่ะ
เป็นธรรมดานะคะ ทุกคนต้องมีเรื่องส่วนตัวมีมุมส่วนตัว แต่ว่าพี่คิดว่า แฟนคิมยอนจุงจริง ๆ แท้ๆก็คงรักเขาเหมือนเดิมอะค่ะ แล้วก็คงจะบอกว่าพวกเราเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ต้อง กังวลกับข่าวที่เกิดขึ้นค่ะ น้องๆยังรักเขาทุกคน พี่ๆก็รักเขาเหมือนเดิมค่ะ
เราดูที่ผลงานของเขามากกว่าเรื่องส่วนตัวคือชีวิตของเขาก็คือเขาก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่เขาก็มีชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 사랑해 คิมยอนจุง ไฟติ้ง
ในส่วนของตัวดาราศิลปินซุปตาหนุ่มคิมฮยอนจุงวัย 28 ปีเจ้าของงานนี้เองก็ได้พิสูจน์ตัวเองในฐานะ entertainer ตัวจริงที่คร่ำหวอดในวงการมานานเกือบ 10 ปีนับแต่เดบิวต์ในฐานะสมาชิกวง WS501 จนกระทั่งได้มาปล่อยผลงานเดี่ยวทั้งงานเพลงและงานแสดงลบคำครหาว่าร้องไม่ดีเต้นไม่เด่นให้พิสูจน์กันอย่างจุใจหลากหลายสไตล์เพลงทั้งเช้าเร็วในงานนี้ที่สำคัญใครอยู่ไม่ถึงช่วงครึ่งชั่วโมงท้ายของโชว์ถือว่าพลาดเป็นอย่างยิ่งเพราะงานเนื้องานนมกล้ามและซิกแพคทั้งของหนุ่มจุงจ๋าและเหล่าแดนเซอร์ชายหญิงกว่า 10 ชีวิตมาเต็มแบบกะให้สาวกแฟนคลับฟินกลับบ้านนอนหลับฝันหวานไปตามๆกันส่วนความคืบหน้ากรณีที่ต้นสังกัดของหนุ่มคิมฮยอนจุงขอตรวจสอบข้อเท็จจริงจากกรณีสื่อแดนกิมจิพาดหัวข่าวหญิงสาวที่คาดว่าเป็นคนรักของหนุ่มคิมฮยอนจุงมาตั้งแต่ปี 2012 เข้าแจ้งความปลายสัปดาห์ที่แล้วว่าถูกดารานักร้องหนุ่มคนนี้ทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงและต่อเนื่องมาระหว่างเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม ทางต้นสังกัดของคิมฮยอนจุงชี้แจงว่าเป็นความจริงที่2คนหนุ่มสาวรู้จักกันตั้งแต่ 2 ปีก่อน แต่ว่าเพิ่งจะเริ่มต้นคบหากันฉันคนรักเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดยระหว่างคบหาก็มีทะเลาะเบาะแว้งจนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน แต่เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว และก็ไม่ได้ต่อเนื่องอย่างที่เป็นข่าว โดยเฉพาะอาการบาดเจ็บถึงขั้นซี่โครงร้าวเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ฝ่ายหญิงระบุ ก็ถือว่าเกิดขึ้นคนละช่วงเวลากับที่ทั้งคู่ทะเลาะกันด้วย ทางสังกัดคาดว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวนั้นน่าจะเกิดขึ้นระหว่างที่ทั้งคู่หยอกล้อเล่นกันฉันแฟน เนื่องจากในวันถัดมาทั้งสองคนยังมีการนัดแนะพบปะกับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีผิดปกติว่าได้เกิดการหมางใจกัน หรือว่าฝ่ายหญิงถูกซ้อมจนเจ็บหนักอย่างที่ข่าวพาดหัวกันอย่างครึกโครมแต่อย่างใดล่ะคะ